สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาส่งแมคโครครับผม นี้มากับ พี่โตสุดหล่อของเราอีกหนึ่ง วันนี้ มาทำภารกิจอีกหนึ่งงานครับผม วันนี้มาส่งแมคโครครับวันนี้ โอ้โห เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศครับ ได้วิวมากๆเลยตรงนี้ อยู่ หลังเขาเลยนะ นี่ครับ ที่เวโรน่าทับลานครับผม แม่ดูสุดหล่อแล้วครับ skill การถอยของ ตะโตครับผม บ้านนี้มีแต่ คนขับระดับเซียนทั้งนั้นครับวังดามหาชน แม่ ระดับเซียนทั้งนั้นเลย เข้าไปเรื่องแค่คู่บา <laughs> ดูครับทางเข้ามีแต่ป่าครับผม <laughs> ห้อยเบิร์ดแล้ว นี่ครับ ทางระเบิดลากขุดปูมาครับผมโคเบโก้ สีเหลือง ยูตานิ สีเหลืองยูตานิ ดู skill การถอยของ อาจารย์โตครับผม <laughs> นี่ลูกพี่ใหญ่แล้วครับผม แม่ นี่ครับแมคโครคุณปู่ครับผม
จอดรออยู่เวโรน่า
แกบอกให้ผมรออยู่เวโรน่าด้วย
จะต้องจะรออยู่เวโรน่า เขาเป็นคนที่ โทรบอก
หลงมองแล้วบัดนี้ นะครับเดี๋ยวดูเขาว่าเขาจะทำกันยังไงนะครับ ก็สวัสดีไปยัน ทีมงานทุกท่านด้วยครับผม นี่มากับ ภารกิจสุดแปลกครับส่งแมคโคร ครับคุณปู่ลงแล้วครับ ดูครับ ดู skill การลงของ ป๋าครับผม ดู skill การลงครับ เดี๋ยวแสงนิดหน่อยครับผม แน่แต่ตัวภารกิจวันนี้ไกลไหม สุดยอดเลย <laughs> วันนี้เข้าป่าครับผม เข้าป่าไปโดนหน้า <laughs> วันนี้มา เข้าป่าครับผม <laughs> วันนี้ป๋าบอก ภารกิจวันนี้ เข้าป่าครับ <laughs> นี่ครับแล้วทำ เสร็จแล้วก็ต้องมาเก็บอย่างนี้ครับผม เก็บ
ไม่รู้ครับเขาสั่งไป ไม่รู้ เขาบอกยังไงเขาพูดกันยังไงครับ ครับผม เกียรติเรื่องกันนะครับขับรถ
เหลือแต่กลับรถนะครับ ตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะกลับรถยังไง ต้องรอชมครับผม ไหนเลยเด้อ นี่ครับ ไงโคตรเท่ เราต้องเดินออกห่างๆครับ วันนี้ภารกิจวันนี้เข้าป่าเข้าดงครับวันนี้ <laughs> ป๋าโตบอกวันนี้ภารกิจวันนี้เข้าป่าครับผม นี่ชมกันแบบ X คูไปเลยคูณ2ไปเลย ซูมกันแบบใกล้ๆไปเลย ดู skill การถอยของอาจารย์โตครับ นี่เป็นได ระดับขั้นเทพด้วยนี่ ดูครับดู skill การกลับรถครับผม การกลับในที่แคบนะครับ ลานอาจจะกว้างอยู่แล้วเพราะว่ามัน เป็นป่าครับ มันอยู่ในป่า ก็ ภารกิจก็ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นครับผม เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ แมคโครลงเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ก็ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม